อุดอินอนนมคนสอาอซกิรีนจงออกไปแท้จริงเจ้านั้นคือผู้ที่ต่ำต้อยอิบลริสเอ๋ย จงออกไปมจงถูกขับไล่ออกไปเพราะฉะนั้นที่มันบอกว่าว,า,วา,นานหนูอาฮักบุบินมุนติมินหูที่บรดาบานิอิสารอินกูบารอไอตัวใหญ่หัหวนหน้าหัวหน,น,น้าบานิอิสารอินในวันนั้นบอกว่าฉันเหมาะที่จะเป็นกษัตร,ริย์ของบานิอรรริสารอินมากกว่าทอรูดซะอีกนั่นแหละครับมันกําลังจะบอกว่าบทบัญญัติอัลส่งประทานลงมาไม่เหมาะก,กับไลสไตล์ไม่เหมาะก,กับชีวิตของมันเราจะได้เป็นแบบนั้นครับ เรื่องราวที่มันลำบากยากเข็นแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ววาลัมยุตาตาซาตมีนันม้นและยังบอกอีกว่าและตอรูดเนี่ยตอรูดเนี่ยไม่ใช่คนที่มีสตดุ้งสตดางอะไรเลยนะตอรูดเนี่ยไม่ใช่คนที่ร่ำรวยอะไรเลยนะเขาคุยกันอย่างนั้นครับบรรดาบรรดาอิสโรอินบอกกับท่านนบีอย่างนั้นท่านครับนละที่บอกว่าวาลัมยุติวาลัมยุกคิดสโรตันฟิลอัมวันยัส ตาอีลูบีฮาฟีมึนไปฮีเขาได้บอกว่าเพราะว่าตอรูดเพราะว่าตอรูดแบบไม่เคยเอาเงินมาสนับสนุนในการปกครองอาณาจักรของบบนีอิสรออีเลยแปลว่าอะไรครับไม่ได้เคยสนับสนุนไม่ได้เคยซัพพอร์ตไม่ได้เคยดูแลบบนีอิสรอีเลยแล้วทำไมจะอยู่ดีๆวันหนึ่งนี่พอ<ว><ว>เราจะให้คนคนนี้มาเป็นผู้นำท่านครับลักษณะของตอรูดคือแข็งแรง มีความฉลาดมีคุณธรรมม,รรม,มีอีมันเพราะฉะนั้นครับพอพรพูดถึงประเด็นตรงนี้แล้วครับประเด็นที่บอกว่าตอรดูดนี่ไม่ได้มีอะไรเลยผมกำลังจะบอกกับพบท่านว่าท่านครับ พวกเราเนี่ยอย่าทําตัวอ่อนแอทั้งเรื่องลุนยาและเรื่องเรื่องการงานหัวล้ออย่าได้ทําตัวอ่อนแอทั้งในเรื่องลุนยาและการงานหัวล้์เพราะอะไรรู้ไหมจงทํามาหากินอย่างสุจริตตามที่อัล้อทรงสั่งใช้ทํามาหากินในรูปแบบที่พวกอัล้อนั้นไม่ได้ห้ามทํางานที่พวกอัล้อนั้นไม่ได้ห้าม,มาอะไรทํามาหากินอย่างนั้นเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราอ่อนแอแล้วเนี่ยเราก็ จนใช่ไหมแล้วเราก็อาจจะปล่อยให้คนในบ้านของเราพี่น้องครับมันไปทําอาชีพที่ขาดกับหลักการและเอาเงินที่ฮาร้อมแล้วเ,เงินที่ฮาร้อมมาซ่อมบํารุงบ้านของเรา,าด้วยกับเงินที่ฮารอมหลายบางบ้านมีลูกหลายคนครับบางบ้านมีลูกหลายคนพ่อแม่ไม่เคยทําอาชีพพ่อแม่ไม่ได้จริงจังกับเรื่องดุนยาและกับเรื่องอาเคโรดด่ใดๆทั้งนั้นปล่อยให้ลูกออกไปทํางาน พขาปล่อยให้ลูกไปทํางานแล้วงานก็ผิดหลักการมางงานผิดหลักการรู้อยู่ว่าผิดหลักการแต่เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าไม่เอาเงินของลูกๆมาใช้แล้วจะมีเงินกินหรือปัจจัยที่ประจําวันเนะี่ยพอเอาเงินมาปั๊บหลังคาพังเอาตังค์ลูกมาทาหลังคาไฟเสียเอาตังค์ลูกมาตังค์ารอมก็มาซ่อมบ้านแล้วท่านว่าบ้านมันควรจะเป็นบ้านของผู้มีอีมานงั้นหรือ เพราะฉะนั้นครับอย่าได้ปล่อยตัวให้อ่อนแอเบาความทั้งเรื่องดุนยาและเรื่องศาสนาเพราะถ้าปล่อยตัวออกไปแล้วเบาความออกไปแล้วเงินที่มันเข้ามาในบ้านมันอาจจะเป็นเงินที่ฮารอมก็ได้นะครับและหลังจากนั้นครับเมื่อบริสรออินหัวหน้าบริสรออินต่างหกเถียงแล้วว่าออรูดเนี่ยเหรอนี่เหลือจะเหมาะนะครับและลบีชัมมูนนะครับชัมโูนก็ได้บอกว่าอินลล إن ฮั ل ต ا ฟ ت ฮุอะไลกุม พ่ออัลลอฮ์นั้นส่ง song, มุสตะพง Mustafa, มุสตะฟาพ่ออัลลอฮ์นั้นทรงเป็นผ <im it> um ู้คัดเลือกให้ตอรู้นี่แหละมันเป็นผู้ที่ดูแลพวกท่านวาซาดารูบัสตอตังฟิลอแนนวลิสและพ่ออัลลอฮ์นั้นให้เขามีความรู้และมีร่างกายที่แข็งแรงนั่นคือสบอกว่าอินนัลลอฮ์ฮะต้ารัูอะลัยกุมวะฮุวะซุบฮานะฮูอัลละมบิลอุมูริบบัด ท่นานเซฟิบอกว่าพระองค์ล้อนั้นได้เลือกคนคนนี้ให้มาทํางานงานนี้ด้วยกับความรู้ของพระองค์ตามคําสั่งของพระองค์วาซาดะหูซาตานฟิลเอ็นและให้เขามีความรู้และก็มีร่างกายที่แข็งแรงเพราะท่านอบีได้มาบอกกับตอรุตนะครับอันตะมาลิคุนบานิสรออินประโยคนี้นบอกว่านานซิตบ,บอกว่าอันตะ มลิคุลบานีอิสรอออลอันอี่อัมรรยอัลลอฮตะอาลาอันอัมลิกาอาลยิมท่านได้มีได้บอกว่าพงละล้อนั้นทรงมีบัญชาให้ฉันมาบอกกับท่านแต่งตั้งท่านให้เป็นผู้ที่ดูแลบันีอิสรออิลตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปฟาโกและตอฮลุดแซีได้บอกว่าตอฮลุดได้ถามว่าอัมมมอาลิมตะ โอท่านนาบีครับท่านรู้ใช่ไหมอันอันซาบ,บตีอาดนาอัสบาติบันีอิสรออินท่านนาบีรู้ใช่ไหมครับว่าว่าเชื้อสายตระกูลของฉันมันอาดนามันต่ำสุดมันน้อยสุดมันต่ำที่สุดแล้วมินอัสบาบันมินอัสบาติบันีอิสรออินจากบรรดาวงตระกูลต่างๆทั้งหลาย ว่าใบตีอาดนาบูยุตบูยุตุนบานีอิสรอ,อินและบ้านของฉันก็จนที่สุดครับแคบที่สุดเล็กที่สุดแล้วจากบรรดาบานีอิสรออินไม่ได้รวยไม่ได้มีอำนาจอะไรคอนท่านนบีบอกว่า อินนัลลอฮัสตาฟานั่นแหละครับที่พะอเลาะให้บอกกับท่านให้บีนั้นบีแต่งตั้งว่าท่านนบีให้ไปบอกกับคนคนนี้ว่าคนคนนี้คือผู้ที่ต้องมาดูแลบนิอิสรออินต่อท่านครับมาเข้าเรื่องหมวดของผู้นำนะครับพะอเลาะสั่งแต่งตั้งให้คนคนหนึ่งเป็นผู้นำใช่ไหมพะอเลาะสั่งแต่งตั้งให้คนคนหนึ่งเป็นผู้นำใช่ไหมในกุรอานพูดถึงอมูวัยิ ในรุอานก็พูดถึงเรื่องของความรู้และเรื่องของสุขภาพร่างกายนั้นัจ้าอบอกว่าผู้นำที่ดีควรจะมีความรู้เรื่องศาสนาและร่างกายแข็งแรงมีความรู้เรื่องศาสนาและร่างกายแข็งแรงถ้าขาดอันใดอันหนึ่งแล้วมันจะเกิดแบบนี้ครับถ้าขาดอันใดอันหนึ่งแล้วถ้ามีความรู้เรื่องศาสนาแล้วไม่มีอำนาจไม่มีร่างกายที่แข็งแรง เอาไม่ต้องถึงผู้นําที่อื่นนะเอาเป็นผู้นําบ้านถ้าพ่อบ้านน่มีความรู้เรื่องศาสนาแต่ไม่มีอํานาจในการควบคุมดูแลลูกๆ่ะนบีบอกว่ามันรออามิงคุมมุงการอนซันอยู่ก็หยิดเบียดีนบีได้บอกว่าใครก็ตามที่เห็นเรื่องที่ผิดหลักการถ้าสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ด้วยกับมือด้วยกับหน้านั้นเบียดีจงกำราบเลย ฟอิลลัมยาสตเตฟบ,บิลิซานี่หากว่าไม่สามารถแล้วก็จงบอกต้งพูดบิลิซานี่ด้วยกับลิ้นของเขาฟอิลลัมยาสตเตฟบ,บิคอนบิถ้าว่ามันกระจอกขนาดไม่กล้าพูดแล้วไม่กล้าบอกแล้วก็บ,บิค้อนบิแปลว่าอะไรครับใจไม่เอาด้วยกับการกระทำที่บิดザล,ลิกาอาดอฟุลีมันนายบีบอกว่าถ้ามันถึงขั้นว่าไม่สามารถกำราบไม่สามารถพูดได้แล้วนี่คืออีมานขั้นกระจอกแล้ว่านบีบอกแบบน,นั้น กลับมาถึงที่ว่าถ้าเป็นผู้นําหรือเป็นพ่อบ้านเนี่ยครับถ้าเป็นพ่อบ้านที่มีความรู้เรื่องศาสนากํำราพนภายใต้การปกครองได้ให้อยู่ในเรื่องศาสนานั่นคือพ่อบ้านที่ควรยกย่องครับแต่ถ้าเป็นพ่อบ้านแล้วถ้ามีความรู้เรื่องศาสนาแต่ไม่มีความสามารถจะกำราบท่านครับลูกของเราเนี่ยนะลูกของเรามันไม่ได้เกิดมาแล้วมันก็หนักสี่สิบห้าสิบโลนะท่านเข้าใจไหม ลูกของเราเกิดมามันหนักสามโลสามโลครึ่งสองโลสองโลมันเกิดมาแช่นั้นมันแปลว่าอะไรครับลูกของเราค่อยๆโตค่อยๆโตค่อยๆโ,โตพวกเราจําเป็นจะต้องลงทุนหนยครับว่าจะต้องคอยดูแลว,ว่าคนของเรามันโตแล้วมันจะเป็นแบบไหนมันโตแล้วมันจะเบี้ยวออกจากหลักการไหมพอมันสี่สิบห้าสิบสี่สิบก็คือน้าหนักสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบมันเป็นผู้ใหญ่แล้ว พราะมันป็นผู้ใหญ่ใจเป็นกำราบมันนะครับท่านครับภาษาโบราณบอกว่าตีนเท่ากันแล้วมันไม่ไยจะกลัวกันแล้วนะถ้ามันเท่าเท่ากันแล้วเนี่ยเพราะว่าถ้าท่านไม่คอยดูแลลูกมูกตั้งแต่เด็กๆท่านเห็นข่าวไหมกี่ข่าวแล้วที่พ่อลูกทะเลาะกันลูกลงไม้ลงมือกับพ่อกับแม่นี่แหละที่ผมกำลังจะบอกว่าถ้า คนที่เป็นโ่อคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นแม่มีแต่ความรู้รศาสนาแต่ไม่กำราบไม่รีบกำราบไม่รีบดูแลนั้นมันจะกลายเป็นแค่โวะแก่ๆที่นั่งเฝ้าบ้านท่านเข้าใจไหมเพราะมันจะมีค่าแค่นั้นเองพระอยู่ไหนอยู่นู่นทําอะไรอยู่ลูกออกไปเลอะเธอไปกินกระท่อมไปทำนู่นทำนี่พระอยู่นู่นทำอะไรไม่ใช่ ตรงนี้ครับนักเตได้บอกว่าผู้นําที่ดีก็คือผู้นําที่มีความรู้และร่างกายแข็งแรงในทางกับกันครับถ้าไม่มีความรู้แต่ร่างกายแข็งแรงล่ะถ้าไม่มีความรู้แต่ร่างกายแข็งแรงมันยิ่งจะทําให้เละเทะเข้าไปใหญ่มีอํานาจร่างกายแข็งแรงแต่ศาสนาไม่เอาลูกบ้านมาถามนั้นทําได้ไหมกระพ่อมกินได้ไหมกินได้กัญชาได้ไหมได้นั่นได้นั่นได้ แข็งแรงอย่างเดียวกล้าเป็นแบกให้ทุกอย่างแต่ไม่มีความรู้เรื่องศาสนาผู้นําอย่างนี้ก็ต้อไม่ได้เรื่องเพราะฉะนั้นครับผู้นําคือผู้ที่เป็นผู้นําไม่ใช่ผู้แทนท่านเข้าใจไหมไม่ใช่ผู้แทนไม่ใช่ผู้นําแทนผู้นําคือผู้ที่เป็นผู้นําต้องมีความรู้เรื่องศาสนาต้องพัฒนาตัวเองและมีร่างกายที่แข็งแรงดูแลเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ต้องเป็นผู้นำที่ไม่ได้เป็นผู้นำหรือเป็นผู้แทนหรือเป็นหุ่นเชิดหรือเป็นผู้ที่ถูกเชิดด้วยกับอะไรบางอย่างท่านครับเพราะอะไรรู้ไหมโลกเราทุกวันนี้ผู้นำด้วยเนื้อแท้ของผู้นำมีคุณธรรมจริงๆมีศาสนาจริงๆร่างกายแข็งแรงจริงๆแทบจะไม่มีอยู่แล้วผมจะบอกให้เพราะว่าผู้นำหลายผู้นำนั้นเป็นผู้นำโดยเป็นหุนเชิดด้วยกับอะไรบางอย่างคือถูก ผลประโยชน์เชิดเขาอยู่ถูกตำแหน่งเชิดเขาอยู่ถูกเพื่อนพ้องพี่น้องเชิดเขาอยู่ถ้าเรายังปล่อยให้ผู้นำเป็นหุ่นเชิดอยู่มันไม่ใช่ผู้นำไงท่านเข้าใจไหมมันไม่ใช่ผู้นำไงเพราะฉะนั้นครับนบีเบอกว่าอัลมุมินุนกวีขอยรุมวะอะฮับบอิลลอฮ์มินมุมินอต ض อ ي ฟนบี้บอกว่ามุาามินที่แข็งแรงนั้นเป็นที่รัก เป็นมุมินที่แข็งแรงนั้นดีกว่าและเป็นที่รักยิ่งนะที่บล้อมากกว่ามุมินที่อ่อนแอตรงนี้แข็งแรงตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าสุขภาพแข็งแรงอย่างเดียวนะครับหัวใจแข็งแรงครับเด็ดเดียวที่จะ,จะเอายืนหยัดศาสนาเด็ดเดียวที่จะยอมบอกจะยอมสอนตักเตือนเด็ดเดียวที่จะห้ามปาลมท่านรู้ไหมครับว่าเมื่อเราอยากเป็นมุมินแล้วนะ่ เมื่อเราอยากเป็นมุมินแล้วบทบัญญัติของการเป็นมุมินคือสั่งใช้ในสิ่งที่ดีใช่ไหมห้ามปานในสิ่งที่ชั่วใช่ไหมถ้าท่านลองทําตามครับสั่งใช้ในสิ่งที่ดีห้ามปานในสิ่งที่ชั่วท่านเชื่อไหมว่าท่านเชื่อไหมว่ามันจะมีคนไม่ชอบเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครับเราจําเป็นจะต้องเสียสละครับเด็กเอยด้านหลังอ่ะคุยไม่เลิกเลยนะคุยไม่เลิกเลยนะ ท่านจำเป็นจะต้องเป็นมุมินที่มีศาสนาและมีความรู้ในฟาตเตรัรบในอายที่ยี่สิบแปดฟาตับท้ท้ายอายะพกอร้อได้ทรงตรัดว่าพ่อร้อนนั้นทรงตัสว่าอินอินนะมาอินมันจะชมร้อฮะมินไอบาดีินอัละมะพ่อร้อนได้ทรงตัดว่าแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความรู้เท่านั้นแหละคือผู้ที่จะเกรงกลัวพวะองร้อนมันคือเงื่อนไขครับ มันแปลว่าอะไรครับคนที่ไม่กลัวล้วทำบาปอยู่เรื่อยๆไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนั่นคือคนที่ไม่มีความรู้ถึงแม้ว่าจะมายืนสอนอะไรขนาดไหนไม่มีความรู้เพราะความรู้ของเขาไม่สามารถการาบเขาให้ยืนหยัดให้ได้และในทางกลับกันครับในทางกลับกันคนที่ในทางกลับกันครับคนที่ไม่กลัวล้ะก็คือคนที่ไม่มีความรู้ใช่ไหมและในทางกลับกันในแบบหนึ่งก็คือ ถ้าไม่มีความรู้จะเกรงกลัวพระองค์ล้อได้อย่างไรจะเข้าใจวิธีที่ร้อทรงประสงค์ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นครับหน้าที่ของเราคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหน้าที่ของเราคือเอาใจใส่เรื่องราวศาสนานะครับในอายะห์ญญหลักนะครับในท้ายอายะห์ได้บอกว่าวัล,ลอยุยตีมุนก้าฮูไมยะชะ ข้องอัลลอฮ์ะอัลลอฮ์นั้นทรงประทานให้ซึ่งอำนาจของพระองค์ให้กับผู้ที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงประสงค์ท่านครับอัลลอฮ์ย้ำอีกทีงว่าอัลลอฮ์ทรงประทานอำนาจของพระองค์ให้กับคนที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงประสงค์ผมกำลังจะบอกกับท่านว่าถ้าเรื่องศาสนาท่านอย่าได้เอาอำนาจอื่นมาตัดสินหาผู้นำหาคนนำครับ ถ้าเรื่องศาสนาอย่าได้ไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวกับศาสนาท่านอย่าได้เอาเรื่องอื่นมาตัดสินการเป็นนอกจากเรื่องศาสนาร่างกายแข็งแรงมีความรู้ท่องจำคุรอานอ่านถูกต้องนั่นคืออิหม่ามนั่นคือผู้นำร่างกายอ่อนแออ่านไม่ค่อยจะถูกอ่านผิดผิดไม่ฝึกไม่อะไรอันนั้นจะต้องไปทำให้ดีก่อนค่อยมาเป็นผู้นำท่านเข้าใจไหม มันไม่ใช่ว่าออกไปทําในแบบที่นําออกไปแล้วแล้วมันไม่ถูกต้องพราะเมื่อท่านนาออกไปแล้วแล้วมันไม่ถูกต้องมันจะถูกแบบไหนรู้ไหมผมก็อ่านถูกนะครับอ่านถูกเหมือนอิหมัมที่เขาอ่านผมอ่านเหมือนอิหมัามเป๊ะเลยทั้งที่อิหมัมอ่านผิดเนี่ยเพราะฉะนั้นครับคนที่จะเป็นผู้นําเป็นอะไรก็ตามเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลองทำครับที่น้องครับ มันคือเรื่องฝึกมาแล้วปฏิธรรมครับพี่พน้องครับมันไม่ใช่เรื่องอยากทำอยากให้เขาเห็นสแสดงให้ดูไม่ใช่ครับเพราะอะไรรู้ไหมนักวิชาการเขียนว่าอย่างนี้ครับอุลามะนั้นผู้รู้นั้นไม่ได้สอนให้คนฟังรู้ว่าเขาชื่ออะไรไม่ได้สอนให้คนฟังรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่อุลามะผู้นำหรือผู้สอนนั้นคือคนที่สอนให้รู้ว่าอาัลลอฮ์ต้องการอะไรนั่นคืออุลามะไม่ได้สอนว่าให้รู้ว่าคนนี้ชื่ออะไรคนคนี้ด่งยังไงไม่ได้สอนอย่างนั้นแต่สอนให้รู้ว่าอัลลอฮ์ต้องการะอะไรนั่นคืออุลามะเพราะฉะนั้นครับถ้าสอนเพื่อให้รู้าอาัลลอฮ์ต้องการอะไร,ร,ะไรมีวิธีการอย่างไรนั้นจงสอนแต่ถ้าสอนเพื่อ พูดงย่าๆครับเพื่อเอาปัจจัยยังชีพวันๆ,นๆแล้วผิดถูกค่อยว่ากันที่หลังอย่าได้สอนแบบนั้นครับมันเป็นตาบาปครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเพราะฉะนั้นครับจงดูแลเรื่องราวของศาสนานะครับดูแลเรื่องราวของศาสนาอิสลามนะครับอิสลามที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่นี้เป็นศาสนาที่เหมาะสมกับเราแล้วท่านอย่าได้บอกว่าอิสลามมันไม่เหมาะกับเรากันนั้นหรือ หรือว่าตัวเราเองตั้งหากที่มันไม่เหมาะที่จะเป็นบ่าวที่ดีที่จะรับสวรรค์ของพระองค์องล์ละอิสลามเหมาะกับเราแล้วเหมาะกับเราทุกคนแล้วคนที่มันไม่ทําตามทําตามไม่ได้นั่นแหละไม่เหมาะที่จะเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์องล์ละผมไม่ได้ว่าเจาะจงใครนะครับแต่ผมพูดถึงลักษณะของคนที่ไม่ยืนหยัดยึดมั่นถือมั่นท่านนั้นยังไม่เหมาะที่จะเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์อง์ละและอย่าได้อีโก้สูงว่าเออมันพูดมันว่า เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นในรูปแบบที่อัลลอฮ์ต้องการนั่นคือมุมินท่านอย่าได้ใส่ชีวิตว่าแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แล้ววันสุดท้ายก็หวังว่าอัลลอฮ์จะรักในแบบที่ท่านเป็นท่านอย่าได้หวังอย่างนั้นมันมากน้อยเกินไปสําหรับผู้ที่เป็นเป็นมุมินเพราะฉะนั้นครับคิดให้มากคิดให้เยอะเรื่องศาสนาเพราะวันวันหนึ่งมันน้อยวันวันหนึ่งเวลาของเราแต่ละคนมันน้อยมันนับ ถอยหลังสู่ความตายทุกคนเราล้วนแล้วแต่เข้าคิวรอความตายเท่านั้นแต่แค่เราไม่รู้ว่าบัญชีของเรามันวันไหนตั้งหากตูบุยลลอ,อฮิตตบัตันนัสูฮะอัตตาอิบอ,อานิซัมกามาลัมกามาลัมบะละเอากามากร إن الحمد لله واحد أحد الفرد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بي نعمتي إخوانا وكنتم على شفا خفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تحتلون إن أحسن الحديث كتاب الله وقال الحج حج محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اعز الاسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدنيا رب العالمين اللهم أيد للحق إيماننا وزينه في قلوبنا وحبب إلينا الإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا ارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا إنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اسجلنا ديننا الذي هو عصمة عمنا لنا دنيانا التي فيها معاشنا لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا آتنا في دنيا حسنه وفي الاخره حسنه وبنا عذابا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين واقم الصلاه اللهم اللهم لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اللهم صفوفكم وقاربوا بينها ينهيش النخب الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى اذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير قل من يرزقكم من السماوات والارض قل الله وانا او اياكم لعلى هدى او في ضلال مبين قل لا تسالون عما اجرمنا ولا نسال عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم قل <تقول> اروني الذين الحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم وما ارسلناك الا كافه للناس بشيرا ونذيرا ولكن اكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستاخرون عنه ساعه ولا تستقدمون

الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القران ولا بالذي بين يديه ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول: يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم، أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار. إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وسر الندامة لما رأوا العذاب وجعل الأغلال في أعناق الذين كفروا

الله أكبر، الله أكبر، سبحان الله، الحمد لله، والحمد لله، الله أكبر، سبحان الله، أنا أكبر، الله أكبر التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام ايها نبي ورحمة الله وبركاته والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل الله. محمد كما صليت على محمد اللهم ذكر لكم ما تولى حكمك كما باركت على ابراهيم. وجمع بين هذا القرش والهدي. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.